สวัสดีครับ คลิปนี้นำเสนอเป็นเรื่องต่อเนื่องกันกับที่ผมนำเสนอเรื่อง ORICO SSD ไปนะครับ ผมมีฮาร์ดดิสก์ตัวนี้มาใช้ ผมก็เลยอยากจะแบ่งพื้นที่ออกมาเก็บเป็นข้อมูลสำคัญ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ใช้งานทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลทั่วๆไปที่เป็น media file พวกหนังเพลงแล้วก็ไฟล์อื่นๆ ก็คงไม่ต้องเข้ารหัสอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นข้อมูลในลักษณะที่เป็นข้อมูลสำคัญ ข้อมูลส่วนตัวที่หายไม่ได้ แล้วก็โดนขโมยไม่ได้ ผมก็จะเข้ารหัสบางส่วนนะครับ เป็นโฟลเดอร์หรือว่าเข้ารหัสซ่อนเอาไว้ในไฟล์ไฟล์หนึ่งซึ่งถอดไม่ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ซ่อนเอาไว้ด้วยหลายรอบหลายแบบนะครับ บางทีอาจจะหลายชั้นหลายขั้นตอนก็ว่ากันไป จริงๆ ผมใช้อยู่แล้วแหละนะครับ เป็น VeraCrypt หรือก่อนหน้านี้เป็น TrueCrypt นะครับ ใช้ตัวไหนก็ได้ แต่ TrueCrypt เนี่ยเขาไม่ support เขามีการเปลี่ยนชื่อใหม่ แล้วก็เปลี่ยนคน support ตอนนี้เป็น VeraCrypt นะครับ VeraCrypt ก็เป็นโปรแกรมเข้ารหัสอย่างหนึ่งซึ่งมีเวอร์ชันทั้งติดตั้งบนเครื่อง แล้วก็เป็น Portable ได้ คลิปนี้ก็เลยขออนุญาตเอามานำเสนอเป็นวิธีที่ผมก็ใช้นะครับ ผมใช้เป็นแบบคอนเทนเนอร์ก็เป็นวิธีที่ดีเหมือนกันนะ แล้วก็ไม่ได้จำเป็นต้องเข้ารหัสทั้งลูกด้วยนะครับ ไม่ได้เข้ารหัสทั้งฮาร์ดดิสก์แต่ว่าเข้ารหัสเป็นบางส่วนนะครับ ก็ดูใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้เป็น external SSD นะครับ ที่ ORICO วางขายใหม่ล่าสุด แล้วก็เขาประกอบมาให้ใช้งานได้ดี ผมใช้งานมาสักพักแล้วก็รู้สึกว่าโอเคนะครับ ถือโอกาสเอามาเก็บข้อมูลสำคัญด้วยเลย เป็น SSD ที่ไม่ได้เร็วสุดนะครับ ตัวนี้ก็ความเร็วในการอ่านเขียนประมาณ 550 เมกะไบต์ per sec ความเร็วระดับกลางๆ ก็ดีกว่าตัวฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนก่อนหน้านี้ประมาณ 5 เท่าเห็นจะได้นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการ SSD ที่เร็วกว่านี้ก็แนะนำเป็น M.2 นะครับ มีขายเหมือนกัน หน้าตาคล้ายๆแบบนี้แหละ แต่ว่าจะเล็กกว่านะครับ แล้วก็สั้นกว่า มีขายตามลิงก์ใต้คลิปที่ผมใส่ไว้ให้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูสเปค ดูราคาได้เลยนะครับ คลิปนี้นำเสนอเป็นวิธีการเข้ารหัสนะครับ เดี๋ยวมาดูในคอมพิวเตอร์เลย ผมจะเสียบ external SSD ตัวนี้เอาไว้กับคอมพิวเตอร์เลยนะครับ จะเห็นเป็นไดรฟ์หนึ่งที่อยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ พอคุณเสียบ external SSD ORICO เข้ามา ผมเป็นไดรฟ์ F แบบนี้นะครับ ผมใส่ไฟล์ไปแล้วนะ โดยที่ผมไม่อยากเข้ารหัสทั้งหมดนี้ ถ้าต้องการเข้ารหัสทั้งหมดเนี่ย คุณใช้ BitLocker ก็ได้ ค้นหาเลย เป็น tool ของ Microsoft อยู่แล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าผมต้องการที่จะเก็บไฟล์ปะปนกันอยู่นะครับ แล้วมีบางไฟล์ที่เป็น VMware ที่เป็นเครื่องเสมือนที่เป็นมีเดียปนกัน ข้อมูลสำคัญก็มีอยู่บางส่วน ก็เลยต้องการจะเก็บแค่บางส่วนตรงนั้นเอาไว้นะครับ วิธีก็คือผมจะต้องดาวน์โหลดโปรแกรมชื่อ VeraCrypt นะครับ คุณค้นหาได้เลย ค้นหาจาก Google นะครับ ชื่อนี้นะ VERACRYPT ตัวนี้ชื่อนี้นะครับ ตัวนี้นะ ค้นหาแล้วเขาก็จะขึ้นมาเป็นเว็บหน้าตาแบบนี้สีฟ้านะครับ แล้วให้คุณดาวน์โหลดโปรแกรมสำหรับ Windows นะครับ ตัวนี้มีหลายเวอร์ชันเวอร์ชัน EXE install เลยก็ได้ หรือจะเป็น MSI install เลยก็ได้ แต่ผมจะใช้เวอร์ชันที่เป็น portable ก็คือผมจะเอาไฟล์โปรแกรมเนี่ยใส่ตัว hard disk ไปด้วยนะครับ ตัว SSD external เนี่ยไปด้วย เพื่อที่จะไปเปิดใช้ที่ไหนก็เปิดโปรแกรมได้นะครับ หรือถ้าคุณใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหรือ 2 เครื่องนะครับ ที่บ้านที่ออฟฟิศคุณก็ลงโปรแกรมแล้วก็เมาส์ใช้งานนะครับ เป็นครั้งๆไปก็ได้นะครับ แต่ก็ควรจะมีโปรแกรมที่เป็น portable ไม่ต้องติดตั้งไปพร้อมกับตัว SSD external ด้วยเผื่อจำเป็นนะครับ ผมก็จะใช้เวอร์ชันนี้ ตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดได้เลย ถ้าคุณดาวน์โหลดมาคุณจะได้ไฟล์ exe ไฟล์หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นคุณจะได้ไฟล์ exe ไฟล์นี้ชื่อนี้เลยนะครับ จะไม่ใช่โปรแกรมติดตั้ง ดูเหมือนจะติดตั้ง แต่ว่าเขาแค่แตกไฟล์นะครับ คุณก็ดับเบิลคลิกเลย แล้วก็โอเค accept นะครับ next เขาจะติดตั้งไว้ที่ desktop นะ คือแตกไฟล์ออกมานะครับ extract เลยครับ ประมาณนี้ เขาจะมาพร้อมกับโฟลเดอร์คู่มือนะครับ โอเค เขาถามด้วยนะ แนะนำให้ donate บริจาคให้เขาหน่อยนะครับ ก็ finish นะครับ คุณจะได้โฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งอยู่ที่เดสก์ท็อปของเครื่องนะครับ ตามนี้ แล้วข้างในจะมี VeraCrypt format VeraCrypt.exe ตัวนี้นะครับ จะเป็นโปรแกรมที่เราจะใช้งานนะครับ จากนั้นพอได้โฟลเดอร์ของ VeraCrypt ออกมาแล้วนะครับ ไฟล์ทุกไฟล์ของโปรแกรมจะอยู่ในโฟลเดอร์นี้ ให้คุณเอาโฟลเดอร์ VeraCrypt มาใส่ในตัว SSD external ของ Orico นะครับมาแล้วแบบนี้นะ เราจะใช้โปรแกรมชื่อนี้นะครับ VeraCrypt ให้คุณดับเบิลคลิกนะครับ ถ้าหลายๆคนที่เคยใช้งาน TrueCrypt อยู่แล้วก็น่าจะพอคุ้นเคยนะครับ โปรแกรม TrueCrypt ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายแบบนี้แหละ แต่โลโก้ไม่เหมือนกัน สีไม่เหมือนกัน ต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ คุณก็จะมีรูปแบบของการใช้งานที่คล้ายกัน แทบจะเหมือนกันเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ผมจะใช้วิธีการสร้างคอนเทนเนอร์นะครับ มาทำไปพร้อมๆกันนะ ช้าๆนะครับ ลักษณะการใช้งานตัว VeraCrypt เนี่ยก็จะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับ ต้องบอกว่าหลายรูปแบบ เราสามารถใช้วิธีการเมาส์ทั้งไดนี้เลยก็ได้ได F นี่แหละ ให้หายไปเลยก็ได้ แต่ต้อง format นะครับ หรือจะใช้เป็นแบบคอนเทนเนอร์ก็ได้ ผมจะมีไฟล์ไฟล์หนึ่งใหญ่ ๆ เป็นไฟล์ที่เข้ารหัสนะครับ แล้วเก็บข้อมูลของเราประมาณนั้นก็ได้นะครับ ผมสามารถที่จะเลือกหลาย ๆ แบบ Volume 2 หรือ device อะไรพวกนี้ได้หมดเลยเป็น partition แบบนี้นะครับ partition ทั้ง partition ก็จะหายไปเลยต้องระวังด้วยนะ ผมจะเลือกแบบคอนเทนเนอร์ดีกว่าปลอดภัย safe ด้วยนะครับ ในการเริ่มต้นให้คุณ create volume นะครับ ปุ่มนี้เป็นการเริ่มว่าเราจะ encrypt แบบไหนนะครับ create เลย พอกดมาคุณก็จะเห็นขึ้นมาถาม 3 option ให้เลือกนะครับ ถ้าเป็นแบบ encrypt non system partition ไอ้พวกนี้ได้ D ได้ E นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น partition ก็คือได้ C ของเรานั่นเองนะครับ ผมไม่เลือก ผมจะเลือกแบบ encrypt file container ก็คือเป็นไฟล์หนึ่งใหญ่ ๆ แล้วเรามีข้อมูลอยู่ในนั้นนะครับ next standard VeraCrypt volume หรือเป็น hidden ผมใช้ standard ครับ หลังจากนั้นก็เขาจะถามไม่มีไฟล์ก็ select ไฟล์ครับ เราจะต้องใส่ชื่อไปให้เขาสร้างที่ไหนนะครับ ผมจะให้สร้างไว้ในส่วนที่คิดว่าซ่อนได้ เอาไปเก็บแบบซ่อนนิดนึงนะครับ ผมจะเก็บไว้ในโฟลเดอร์แถวๆนี้ โฟลเดอร์นะครับ ก็โฟลเดอร์ own data แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ แล้วข้างในก็ผมใส่เป็น prepare for delete จุด ISO นี่แบบนี้เลยนะครับ เป็นไอเดียเฉยๆนะ คุณลองดูนะครับ save ก็จะเป็นไฟล์ ISO แล้วก็เตรียมลบนะครับ มันก็แปลกๆหน่อย หรือจะใส่ชื่ออื่นก็ได้นะ หรือจะใส่ชื่อเป็นแบบ VHD หรือเป็น drive ของ VMware ก็ได้ครับ เป็น VHD แบบนี้ก็ได้ เป็น Virtual Hard Disk ของเครื่องจำลองก็ได้นะครับ เป็น trick นิดนึง หลังจากนั้นก็ next ครับ เลือกการเข้ารหัสนะครับ test ก็ได้ ประมาณนี้ไม่ต้อง test หรอกครับ ก็เข้ารหัสแบบ AES นะครับ เป็นแบบ SHA 512 ก็เลือก default ไปเลยนะครับ next จากนั้นต้องการ volume หรือไฟล์ขนาดใหญ่เท่าไหร่ ตอนนี้ว่างอยู่ 708 กิกนะครับ ผมต้องการแค่ test ผมเลือกไฟล์ไม่ใหญ่มาก เก็บข้อมูลเล็กน้อยนะครับ จะเลือกประมาณ 5 กิก ประมาณนี้นะครับ next รหัสครับ เลือกได้เลยตามชอบนะครับเขามีการแจ้งเตือนด้วยนะครับว่า password มันดูสั้นไปนะ อาจจะโดน crack brute force ง่าย โดนขโมยง่าย โดนแฮกง่ายนะครับ แต่ไม่เป็นไร ก็โอเค yes ไม่ได้ซีเรียสนะครับ จากนั้นใน volume เนี่ยที่เราสร้างขึ้นมาจะเก็บไฟล์ขนาดใหญ่ไหม ขนาดใหญ่มากกว่า4กิกไหม แนะนำว่าตอบ yes ไปเถอะครับ เราก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ควรใหญ่เกินนะ เพราะว่าตัว volume เราก็แค่5กิกนะครับ ถ้า no เนี่ยคุณต้องไม่เซฟเกินนะ ถ้า no ก็ได้นะครับ เป็น default อยู่แล้ว โอเค next ครับ ตัวนี้เป็น FAT file system เขาจะเป็น FAT นะครับ เขากำลัง random เพื่อที่จะ test เพื่อที่จะหา key อะไรของเขาอยู่นะครับ file system ตัวนี้เป็น default เพราะว่าเราตอบว่าไม่ต้องการเก็บไฟล์ใหญ่เกินนะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์เลื่อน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  random pool ครับ เขาให้เลื่อน เพื่อเป็นสีเขียวให้เต็ม โอเค ประมาณนี้ จริงๆ อาจจะไม่ต้องทำก็ได้นะ จากนั้นก็ format ครับ format นะครับ จะได้ไฟล์ไฟล์หนึ่งโอเค เขาจะ format แล้วก็เตรียมไฟล์ให้เราเป็นไฟล์ขนาดไซส์5กิกนะครับ ความเร็วก็ประมาณนี้ เนื่องจากเป็น SSD ก็จะเร็วหน่อยนะครับ โอเค เสร็จแล้ว create แล้วครับ แค่นี้ volume create เสร็จแล้วก็ exit เลยครับ พร้อม เราจะได้ไฟล์ไฟล์หนึ่งที่อยู่ใน own data folder ที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับ ไฟล์นี้เป็น VHD เขาจะเป็นไอคอนแบบนี้ดูเหมือนฮาร์ดดิสก์เสมือนมาก ๆ ตบตาได้เนียน ๆ เลยนะครับ แต่จริง ๆ เป็นไฟล์ที่เราเข้ารหัสนั่นเอง แล้วก็ถัดไปเลือกครับ ผมจะเมาส์ไฟล์นี้มาเป็นไดรฟ์ไดรฟ์หนึ่งนะครับ select ไฟล์ จากนั้นกดที่ ORICO ครับ มาที่โฟลเดอร์ temp file own data ไฟล์นี้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟล์นะ open โอเค พร้อมเมาส์ครับ ต้องการเมาส์เป็นไดรฟ์ไหน เป็นไดรฟ์ M เท่ๆก็แล้วกันนะครับ แล้วก็กดเมาส์ครับ ใส่รหัสเมื่อสักครู่ครับ ถ้ารหัสถูกต้องทุกอย่างควรจะขึ้นมาเป็นไดรฟ์ไดรฟ์หนึ่ง จะมีไดรฟ์ M โผล่ขึ้นมานะครับ โอเค เขาก็จะมี process แป๊บหนึ่งนะครับกำลังเตรียม โอเคมาแล้วครับ นี่เขาเขียนไว้ที่ไดรฟ์ M นะครับ ที่ไฮไลท์อยู่ในโปรแกรมบอกว่า sizing ไดรฟ์ขนาด5กิกนะ จริงๆ แล้วมันมาจากไฟล์ไฟล์หนึ่งที่ชื่อ prepare for delete .vhd นะครับ เราสามารถย่อโปรแกรมนี้หรือปิดไปได้เลย VeraCrypt ก็จะทำงานอยู่ข้างล่าง หรือปิดไปเขาก็ยังรันอยู่นะครับ คุณมาดูที่ไดรฟ์ M ไดรฟ์ M นะครับไดรฟ์ M ตรงนี้ผมเคยใช้ไดรฟ์ M เป็นเมล แต่จริงๆ ตอนนี้ไดรฟ์ M มันถูกเปลี่ยนชื่อไปแล้ว คุณสามารถ rename ได้นะครับ สามารถที่จะ show option แล้วก็ rename ผมใส่เป็นชื่อ My Data เป็น drive M นะครับ ขนาดลองเช็ค capacity นิดหนึ่ง ตัว volume เนี่ยครับ ก็จะประมาณ 4.98 กิก ประมาณ 5 กิกนะครับ ก็ถือว่าโอเค จากเดิมที่เป็นข้อมูลอยู่ในไฟล์นี้ own data ไฟล์นี้เขาเมาส์จากไฟล์นี้มาเป็น drive M drive M เป็นที่ที่เก็บ Data ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถเอาไฟล์มาใส่ก็ได้นะ เอาข้อมูลอย่างอื่นมาใส่ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาใส่ได้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาซอฟต์แวร์มาใส่นะครับ ก็ผมคัดลอกเป็นตัวอย่างนะ ผมเอาข้อมูลมาใส่ ถ้าเป็นข้อมูลสำคัญไฟล์สำคัญ drive M ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ drive M ถูกเมาส์ขึ้นมา พอใช้งานเสร็จคุณก็เข้ามาที่โปรแกรมครับ หรือเปิดโปรแกรมใหม่ก็ได้ เขาจะ detect เองนะครับ โปรแกรมที่คุณใช้งานก็อยู่ในนี้ เปิด VeraCrypt นี่แหละครับ โปรแกรมนี้ขึ้นมา เขาจะขึ้นมาหน้าตานี้ เพราะว่าเขายัง on อยู่เป็น background นะครับ แล้วพอเราต้องการที่จะเลิกใช้งาน ก็คลิก1ทีแล้วก็ dismount นะครับ ลักษณะการใช้งานก็แบบนี้ คุณจะใช้งานบนคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ติดตั้งใช้งานจริงจังก็ได้ โปรแกรมนี้จะเปิดขึ้นมาตอนที่ Windows Start ก็ได้ สามารถตั้งค่าใน Setting Preference นะครับ พวกเนี้ยเมาส์ตอนที่ Windows Boot ก็ได้นะครับ แล้วให้ Auto Start อะไรพวกนี้อยู่ใน option พวกนี้ครับ โดย Option Default เนี่ยก็จะมี Dismount all when user log off นะครับ ถ้า log off ให้ unmount ออกหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นการปลอดภัยกับ Data ของเรา log off ก็ปิดทุกอย่างนะครับ ก็อันนี้เป็น setting นะ คุณสามารถที่จะปรับแต่งค่าเองได้ พอเราต้องการที่จะไม่ใช้นะครับ ก็ dismount พอ dismount เขาก็จะหายไป ได้ M หายไปแล้วฝั่งนี้ ไม่มีแล้วครับ ได้ M ก็จะเหลือแค่ Orico Drive F อย่างเดียว โดยที่โปรแกรมเนี่ยคุณสามารถซ่อนไว้ได้นะ ไม่ต้องการให้รู้ก็คือลากเข้าไปซ่อนไว้ในซอฟต์แวร์เขาเหมือนจะเปิดอยู่ครับ ต้องปิดก่อน Try again โอเค ไปแล้วซ่อนอยู่ในซอฟต์แวร์นะครับ เราต้องการเมื่อไหร่ก็ค่อยมาเปิดแล้วเมาส์หาไฟล์ที่เป็น VHD เมื่อสักครู่นะครับ นี่คือกระบวนการและขั้นตอนของการซ่อนข้อมูลของเราเป็นแบบไฟล์นะครับ ไม่ใช่แบบทั้งฮาร์ดดิสก์ฉะนั้น Orico Drive ก็ยังมีพื้นที่ให้เก็บข้อมูลอย่างอื่นอยู่ เป็นความปลอดภัยระดับหนึ่งซ่อนเข้าไปอีกนะครับ เพื่อให้เราสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายเราจะเปิดไฟล์หรือเปิดโฟลเดอร์ของเราเมาส์มาเป็น Drive M ก็ต่อเมื่อเราต้องการจะเข้าถึงส่วนที่เราปกป้องเอาไว้ ต้องการที่จะเอาไฟล์เข้าออกนะครับ ฉะนั้นคุณก็ต้องหาพื้นที่หรือโฟลเดอร์ในการเก็บ OData หรือไฟล์เนี้ยให้ดีๆ ให้คนเข้าไม่ถึงและไม่เห็น นะครับ หรือจะเปลี่ยนชื่อก็ได้ เปลี่ยนชื่อเป็น AVI ก็ได้นะครับ แต่จริงๆดูไม่ได้ เหมือน AVI เสีย เพราะว่าเขาเป็นไฟล์ที่เข้ารหัสอื่น นะครับ มันก็ค่อนข้างจะตบตานะ ใช้งานได้ดี ผมใช้อยู่แล้วก็เลยเอามาแนะนำนะครับ ท่านใดที่ไม่ได้ทำแล้วไม่ผ่าน คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย เดี๋ยวจะมาแนะนำให้นะครับ เป็นวิธีอย่างหนึ่งที่สามารถปกป้องข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ที่ผม ได้มาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ORICO SSD ที่เร็วดี แต่ก็เป็นสเปคกลางๆ เอาไว้ใช้บนรถนะครับ เวลาที่ รถเขย่า กรณีเดินทางเนี่ย เวลาที่เราใช้ฮาร์ดดิสก์ที่เป็นแบบเดิม มันจะเสีย นะครับ ถ้าเราใช้เป็น SSD ก็ถือว่าปลอดภัยมากขึ้น ก็ถือว่าโอเคนะ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ORICO SSD นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ